ลงเรือน้อยลอยวน
ล่องเรือน้อยลอยวนลัดเลาะเข้ามายังคลองสายเล็ก ๆ แห่งนี้ก็จะพบกับนาบัว ซึ่งเป็นแหล่งปลูกและขายส่งดอกบัวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งเข้ามาถึงแล้วต้องขอบอกเลยว่า ดอกบัวมากมายสมกับชื่อนาบัวเป็นอย่างดี เพราะบึงทั้งบึงนั้นอัดแน่นด้วยดอกบัวจนบางช่วงแทบจะมองไม่เห็นผิวน้ำเลยนะครับและถ้าใครอยากเห็นดอกบัวชูก้านออกดอกสีชมพูพร้อมกันทั่วทั้งบึงแล้วก็ควรมาในช่วงสายๆนะครับแดดก็ยังไม่ค่อยแรงมากแล้วยังได้พายเรือเล่นกันอย่างสนุกสนานเหมือนนัชชาและออกัสที่กำลังสนุกสนานกับการเก็บดอกบัวอยู่นี่ไงครับ
โอ้โห บัวเต็มเลย
ก็ใช่สิน้องนชชา ก็นี่มันนาบัวนี่นา
นาบัวเหรอคะนัชชาไม่เคยได้ยินเลยนะคะนัชชาได้ยินแต่นาข้าวนาเกลือ นาบัวมีด้วยเหรอคะ
พี่ก็แอบงงอยู่เหมือนกัน งั้นเราต้องมาหาผู้รู้มาไขข้อข้องใจกันหน่อยดีกว่าแล้ว
งั้นเราไปหาคุณยายกันเถอะค่ะ
ตอนนี้แล้วก็อยู่กับคุณยายไนท์ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ คุณยายครับทำไมการปลูกดอกบัวถึงเรียกว่านาบัวครับ ผมเห็นมันก็เหมือนเป็นบึงบึงนะครับทำไมถึงไม่เรียกว่าบึงบัวครับ
สมัยก่อนที่ตรงนี้เป็นนาข้าว
เป็นนาข้าวอะครับ
เราทำข้าวแต่นี่ข้าวปลูกเราก็เลยหันกลับมาทำนาบัว
อืม อ๋อ
เขาก็เลยเรียกว่านาบัว
คือบัวราคาสูงกว่าข้าวใช่ไหมครับ
บัวนี่เราได้เว้นวันเก็บวันเว้นวันเราก็ได้ละได้เรื่อยๆแต่ข้าวตอนนั้นมันได้แค่เกวียนหนึ่ง3,000
อืม ครับ
กว่าบาทเอง
โอ้โห
3 เดือนเราถึงจะเกี่ยวเขาได้
โอ้โห3 เดือนอดทนมาก
อ่า
แล้วแต่ละพันธุ์นี่มันไม่เหมือนกันเหรอคะ
มันก็จะมีแบบถ้าสีแดงที่หนูเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าฉัตรบงกช
ครับ ฉัตรบงกช
ถ้าสีขาวเขาเรียกว่าฉัตรบุตร
อืม
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือบัวที่กินสาย บัวที่กินสายนั้นจะบานเฉพาะกลางคืน ถ้าเช้าขึ้นมาเห็นแดดเขาหุบแล้ว
อืม หุบเลย
หุบเลย
โอ้
แล้วดูยังไงอะคะ
เราดูจากสี ถ้าสีแดงก็ฉัตรบงกช
ครับ อืม
ถ้าสีขาวฉัตรบุตรแล้วถ้าบัวแบบนั้นดอกมันจะแหลมขึ้นมาใช่ไหมเราจะเห็นตอนถ้าเรามาสายเราก็จะเห็นเขาหุบแหลมแหลม
ครับ อืม
แต่ถ้าเรามาเช้าจะเห็นเขาบาน อันนั้นเรียกว่าบัวกินสาย
ครับ แล้วการปลูกดอกบัวนี่มันยากไหมครับ
ปลูกไม่ยาก
อืม
คือเราปลูกครั้งเดียวเวลาเราปลูกอ่ะเราใช้รากของเขามาเราก็ฝังลงไปในดินเลยใช่ไหมพอฝังลงไปแล้วก็มันจะมีไหลใช่ไหมเราแหวกร่องให้เขาเอาไหลนี่วางลงไปอย่าให้ไหลอันนั้นหัก
ครับ ก็แค่นั้นเลยใช่ไหม ครับ อืม
ถ้าไหลอันนั้นหักคือต้นเนี้ยตายทั้งต้น
โอ้โห แล้วถ้าเกิดเราจะไปเก็บดอกบัวนี่มันยากไหมฮะ เก็บดอกบัว
บัวเก็บไม่ยากเก็บง่าย
อืม
น้องอยากเก็บมาก
ยากครับ
ถ้าอยากเก็บเราไปเก็บกันเลย
เออ เย้
ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
ก็ลงมาสิน้องนัชชารออะไรอยู่ล่ะ
อ้าว
เร็ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กำลังเก็บบัวไปขายใช่ไหมครับ บัวนี่ใช้เวลาเก็บกี่วันครับ
เว้นวันค่ะ
เว้นวันนะครับ
ค่ะ
เก็บยังไงครับ
อ๋อเราก็ต้องใส่ถุงเท้าใส่ถุงมืออย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะหักวางบนบ่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับแล้วพี่เขาจะเก็บดอกบัวนานไหมครับใช้เวลาเก็บ
ก็เก็บตั้งแต่6 โมงเช้าถึง 11 โมง
อืม 6 โมงเช้าถึง11 โมง
พอ 11 โมงแล้วเราก็ขึ้นไปนั่งกำไปคัดไซส์ใหญ่กลาง
อ๋อ
เอามา
ครับ
แล้วตอนนี้เราก็เอามากำ10 ดอก 10 ดอกเราก็ใช้ใบห่อ2 ใบ
อ๋อ
แล้วเราก็บรรจุลงตะกร้า
แล้วก็เอาไปขาย
พอ4 โมงเย็น จะมีรถมารับ
โอ้โห
ที่บ้านเลยเอาส่งเข้าประคองตลาด
แล้วก็เอาไปขาย
ส่งประคองตลาด
ครับเขาเก็บแต่ดอกตูมๆมาครับทำไมดอกบานๆสวยๆทำไมไม่เอาไปขายอะครับ
ก็คือดอกตูมเนี่ยเข้าไปถวายพระ นะแต่ดอกบานเนี่ยเดี๋ยวมันก็โรยแล้ว
อืม เดี๋ยวมันก็โรยใช่ไหมครับเดี๋ยวมันก็ร่วงแล้ว
อย่างเงี้ยพอพรุ่งนี้มันโรยหมดแล้วร่วงกลีบเขาจะร่วงหมดแล้ว
คือมันจะร่วงของมันเองใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าเป็นโบราณเขาบอกว่าถ้าเอาดอกบัวบานไปถวายพระ จะได้แฟนแก่กว่าเรา
ดอกบัวนับเป็นดอกไม้ที่คนไทยเรารู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างมาก เพราะใช้ในการบูชาพระอยู่เป็นประจำ ไปที่วัดไหนรับรองต้องเห็นดอกบัวอย่างแน่นอนนะครับ และเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักดอกบัวแน่ๆ เพราะนอกจากจะเห็นตามวัดวาอารามทั่วไปแล้ว ดอกบัวยังถือเป็นดอกไม้ที่ใช้ประดับตกแต่งในงานพิธีมงคลต่างๆ อีกด้วยนะครับ และถ้าใครอยากเห็นทุ่งดอกบัว หรือนาบัวมากมายขึ้นหนาแน่น แทบจะแข่งกันชูคอขึ้นพ้นน้ำขนาดนี้แล้วล่ะก็คงต้องมาที่นี่ <coughs> คลองมหาสวัสดิ์นาบัวแห่งนี้นี่เอง
คุณยายคะแล้วดอกนี้เนี่ยค่ะจะได้ขายได้เท่าไหร่เหรอคะ
อันนี้เราส่งเขาได้ดอกละ2 บาท
ดอกละ 2 บาท
อ๋อ
แต่ถ้ารองลงไปเราก็ได้แค่1 บาท
โหแต่รวมกันผมว่าได้เยอะมาก ได้หลายบาทเลย
นอกจากดอกไม้จะมีประโยชน์
อ่ะ
นี่ อันนี้มีด้วยนะ
ทำเป็นร่มได้เหรอ
ใช่เป็นไงเก๋ไหมคะ สุดยอด
คุณยายครับนั่นนกอะไรครับ
อ๋อนี่เขาเรียกสมัยก่อนนี่เขาเรียกอีกาแต่มาสมัยนี้เขาเรียกกาลักน้ำ
ไปแล้วบินไปแล้ว อ๋อ กาลักน้ำทำไมถึงเรียกว่ากาลักน้ำ
ไม่รู้สิสมัยใหม่ทำไมเขาเรียกกาลักน้ำ
กาขโมยน้ำหรือเปล่า
7 18 19โอ้ มีตั้ง19 ดอกให้คุณแม่ไหว้พระได้สบายเลย
เราเอาดอกบัวไปเก็บดีกว่านะชา เห็นคุณยายไนท์บอกว่ายังมีอะไรสนุกสนุกให้ทำที่อีกตั้งหลายอย่าง
โหแค่คิดก็สนุกแล้วค่ะ
ไปเอาดอกบัวไปเก็บกัน นี่มาเดี๋ยวพี่ช่วย พี่ถือเองนะชาถือร่มของชาไปไป
โอเค บ๊ายบาย
ดูเหมือนว่าน้องนัชชาจะสนุกกับการเก็บดอกบัว ไม่กลัวแดดไม่กลัวดำกันแล้วนะครับเนี่ย ช่วงหน้าน้องทั้งสองจะมาทำอะไรสนุกๆอดใจรอ พบกันช่วงหน้า
แต่งหน้าตามใจเลยนะ
แต่งหน้าตามใจชอบค่ะ
ชาจะใส่อะไรก็ได้
ค่ะใช่ค่ะแต่งหน้าตามใจชอบนะคะเลย
นัชชาจะใส่หมูหยองค่ะ
จัดไปครับผม
ใส่เยอะๆได้นะคะ
ทำเป็นรูปหน้าคนก็ได้
ทำยังไงฮะ
ครับ